วิธีติดตั้งแอปและสมัครใช้บริการ Mobile Application สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพร จำกัด ดาวน์โหลด App Store ผ่านระบบ iOS หรือ Play Store สำหรับ Android ค้นหาคำว่าสอ.ครูชุมพร จำกัด หลังจากนั้นกดรับหรือกดติดตั้ง เปิดแอปพลิเคชัน แล้วจะพบกับการแนะนำแอปให้กดลูกศรถัดไปจนพบกับเงื่อนไขและข้อกำหนดการลงทะเบียนค่ะ เลื่อนอ่านข้อ 1-6 จากนั้นกดยอมรับเงื่อนไขและข้อกำหนดในช่องสี่เหลี่ยม และกดยอมรับอีกครั้งค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบการเป็นสมาชิกค่ะ หากสมาชิกเคยลงทะเบียนใช้งานระบบบริการสมาชิกแบบออนไลน์ ข้อมูลส่วนบุคคลผ่านไลน์หรือเว็บไซต์ของสหกรณ์แล้วให้กด ใช่ค่ะ กรณีที่สมาชิกเคยใช้งานระบบบริการสมาชิกแบบออนไลน์มาก่อนแล้ว สามารถเข้าสู่ระบบโดยการกรอกเลขทะเบียนและรหัสผ่านที่ตั้งไว้ได้เลยค่ะ หากสมาชิกไม่เคยลงทะเบียนใช้งานระบบบริการสมาชิกแบบออนไลน์ให้กด ไม่ใช่ และสมาชิกต้องลงทะเบียนใช้งานใหม่ค่ะ กรอกเลขทะเบียนสมาชิก เพื่อตรวจสอบข้อมูลสมาชิก ขั้นตอนการลงทะเบียนให้กรอกเลขทะเบียนสมาชิก เลขบัตรประชาชน วันเกิด ตามช่องที่ปรากฏ และกำหนดรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน ตามเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ กรณีสมาชิกต้องการรีเซ็ต เปลี่ยนหรือลืมรหัสผ่าน ให้กดปุ่มรีเซ็ต เปลี่ยนรหัสผ่าน จากนั้นทำตามขั้นตอนเดียวกับการลงทะเบียน โดยการกรอกข้อมูลใหม่ทั้งหมดค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว สมาชิกจะต้องตั้งรหัส PIN 6 หลัก และยืนยันรหัส PIN อีกครั้ง เพื่อใช้ในการเข้าแอปพลิเคชันค่ะ เมื่อสมัครเข้าใช้งานสำเร็จแล้วแอปพลิเคชันจะปรากฏหน้าจอเมนูพร้อมใช้งานค่ะ สมาชิกจะสามารถดูข้อมูลประกอบด้วย ทุนเรือนหุ้น หนี้เงินกู้ เงินฝาก ภาระค้ำประกันสัญญาเงินกู้ เรียกเก็บรายเดือน ปันผลเฉลี่ยคืน ผู้รับโอนผลประโยชน์ สวัสดิการสมาชิก การคำนวณเงินผ่อนชำระ และข้อมูลอื่น ๆ แต่ยังไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ค่ะ การเข้าใช้งานโหมด Pro Money การเชื่อมต่อบัญชีธนาคาร และการทำธุรกรรมทางการเงิน ขั้นตอนการลงทะเบียนเปิดใช้งานครั้งแรก สมาชิกจะต้องยื่นคำขอและสัญญาการขอใช้บริการ Mobile Application Follow Me Explore Money เพื่อลงทะเบียนขอเปิดระบบและการผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทย ดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำขอได้ที่เว็บไซต์สหกรณ์ www.ctsccor.th หรือดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันสอ.ครูชุมพร จำกัด เข้าแอปพลิเคชัน กดปุ่มเมนู ข่าวสาร เลือกคำขอและสัญญาการใช้บริการ กดปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ หลังจากนั้นแชร์แบบฟอร์มเพื่อสั่งพิมพ์เอกสารและกรอกคำขอ สมาชิกสามารถยื่นขอเปิดระบบและการผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยด้วยตนเองได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพร จำกัด ทุกสาขาหรือยื่นคำขอแบบออนไลน์ ผ่านทางระบบข้อมูลส่วนบุคคลของสมาชิก การยื่นขอเปิดระบบและการผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยแบบออนไลน์ ผ่านทางระบบข้อมูลส่วนบุคคลของสมาชิก โดยสมาชิกสามารถเข้าไปที่ Line Official สอ.ครูชุมพร จำกัด หรือเว็บไซต์สหกรณ์ World Wide Web CTSCCOR Auth เพื่อเข้าสู่ระบบข้อมูลส่วนบุคคลของสมาชิก มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เข้าระบบข้อมูลส่วนบุคคลของสมาชิก กดปุ่มเมนูเลือกขอเปิดใช้บริการ พรอมานี กรอกข้อมูลยืนยันขอเปิดใช้บริการระบบพรอมานี แนบไฟล์ภาพถ่ายที่สมาชิกถือบัตรประจำตัวประชาชนคู่กับหน้าตรงของตนเอง แนบไฟล์แบบคำขอใช้บริการพรอมานีที่มีการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดปุ่ม ยืนยันตัวตน เมื่อยืนยันตัวตนแล้ว ระบบจะขึ้นว่า ส่งข้อมูลยืนยันตัวตนสำเร็จ ให้กดปุ่ม close หลังจากนั้นระบบจะขึ้นประวัติคำขอธุรกรรม สถานะคำขอรออนุมัติ ให้สมาชิกตรวจสอบสถานะคำขอรออนุมัติในระบบ หากขึ้นว่าอนุมัติคำขอแล้ว ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันสอ.ครูชุมพร จำกัด จากนั้นทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ เมื่อสมาชิกเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน ระบบแสดงผลข้อมูลสมาชิก กดปุ่มเมนู พรอมานี หลังจากนั้นระบบจะส่งข้อความ OTP ไปยังมือถือของสมาชิกตามเบอร์โทรศัพท์ที่สมาชิกได้ลงทะเบียนใช้งานไว้กับสหกรณ์ ตรวจสอบ OTP ใน SMS จากนั้นให้สมาชิกนำรหัส OTP ที่ได้รับกรอกลงในแอปพลิเคชัน เข้าสู่ระบบพรอมานีสำเร็จ การเชื่อมต่อบัญชีธนาคาร ให้สมาชิกกดปุ่มลิงก์เพื่อเชื่อมต่อกับบัญชีธนาคารกรุงไทย กดปุ่มเชื่อมต่อบัญชี หลังจากนั้นจะแสดงหน้าจอทางเลือกของการเชื่อมต่อให้สมาชิกกดปุ่มกรุงไทย Next กดปุ่มเปิดหลังจากนั้นทำตามขั้นตอนที่แสดงผลผ่านทางหน้าจอ ระบุรหัสพินโค้ดสำหรับแอปกรุงไทย Next กดปุ่มดำเนินการต่อบน CGP กดปุ่ม I agree และกด Accept เลือกเลขที่บัญชีธนาคาร แล้วกดปุ่ม Next กดปุ่ม Get Top เพื่อรับเลข OTP ทาง SMS ระบบจะส่งเลข OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้กับธนาคาร จากนั้นกรอกรหัสลงในช่องแล้วกดปุ่ม Next ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง จากนั้นกดปุ่ม Confirm เพื่อทำรายการผูกบัญชีธนาคารกับสหกรณ์ เมื่อดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Close ระบบจะส่งข้อความแจ้งให้สมาชิกทราบว่ามีการเชื่อมต่อกับธนาคารสำเร็จแล้ว กดปุ่มกลับสู่แอป หากต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อบัญชีธนาคารให้ทำรูปแบบเดียวกันกับวิธีเชื่อมต่อ โดยกดที่ปุ่มลิงก์บัญชี สมาชิกสามารถทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นโอนเงินฝาก ฝากเงิน ถอนเงิน ชำระหนี้ เบิกเงินกู้ แบ่งเป็น 2 ประเภท การทำธุรกรรมภายในสหกรณ์ เงื่อนไขการคิดดอกเบี้ยฝากถอนเป็นไปตามที่กำหนดตามแต่ละประเภทบัญชี ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินฝากถอน ระหว่างบัญชีสหกรณ์ การทำธุรกรรมภายนอกระหว่างธนาคารกรุงไทย ค่าธรรมเนียมในการฝากถอนเงินจากบัญชีสหกรณ์ไปยังบัญชีกรุงไทย 10 บาทต่อรายการ ค่าธรรมเนียมในการฝากถอนเงินจากบัญชีกรุงไทย ไปยังบัญชีสหกรณ์ 15 บาทต่อรายการ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพร จำกัด พยายามนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อให้บริการแก่สมาชิก ดาวน์โหลดและลงทะเบียนมาใช้งานกันนะคะ